สวัสดีครับผมผู้รายการหลังไมค์บอลที่จะมาอัปเดตข่าวสารวงการกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 25 เดือน 11 2564 กันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงคาร์ราเกอร์ยุพอชคุมผี ไทเลอร์มอร์ตันโชว์ฟอร์มเหนือชั้น และโจชัวคิมมิชยืนยันติดโควิด พร้อมแล้วไปฟังกันนะครับ คาร์ราเกอร์ยุพอชคุมผี เจมมี่ คาร์ราเกอร์ นักวิเคราะห์ CBS Sports แสดงความเห็นให้มาริซิโอ โปเชติโน่ กุนซือปารีสแซงต์แชร์แมง ให้พิจารณาตอบรับคุมแมนยู แม้การควบคุมแมนยูยังดีกว่าการคุม 3 ซูเปอร์สตาร์ในทีมปารีสซะอีก ถึงพอชเพิ่งคุมปารีสแซงต์แชร์แมงแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 1-2 เกม ในรอบแบ่งกลุ่มแชมเปี้ยนลีกวันที่ 24 เดือน 11 2564 แต่ยังได้ผ่านเข้ารอบเพราะผลอีกคู่เป็นใจ อย่างไรก็ตามมีกระแสว่าต้องถูกเด้งเพราะภาพรวมต่ำกว่าความคาดหวัง ปัญหาสำคัญของทีมคือการบริหารขุมกำลังที่มี ลิโอเนล เมสซี่ เนย์มาร์ และ คิลิอัน เอ็มบัปเป้ ให้เล่นร่วมกันอย่างเต็มประสิทธิภาพไม่ได้ ครั้งคิดต่อใครก็ห้ามทำ นับเป็นเรื่องน่าหนักใจกว่ามาโดนกดดันอยู่แมนยูซะอีก ไทเลอร์ มอร์ตันโชว์ฟอร์มเหนือชั้น เจอร์เก้น คล็อปป์ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลกล่าวชมผลงานของไทเลอร์ มอร์ตัน กองกลางดาวรุ่งว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้น หลังถูกส่งลงสนามถ้วยแชมเปี้ยนลีกเป็นเกมแรกเปิดบ้านเอาชนะปอร์โต้ 2-0 เกม เมื่อวันพุธที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเจอร์เก้น คล็อปป์ได้กล่าวคำชมไว้ว่า เราเล่นได้ดี เราน่าจะทำได้ดีกว่านี้อีกหากเราไม่ลนลานในครึ่งแรก แต่มันเป็นเรื่องปกติเมื่อคุณส่งทีมลงสนามโดยที่พวกเขาไม่ได้เล่นร่วมกันบ่อย และผู้คนเซอร์ไพรส์กับไทเลอร์ มอร์ตัน แต่เขาเล่นได้ดีเยี่ยมมาก เขาเป็นนักเตะที่ดี และสร้างความพอใจให้กับผม เขาโชว์ฟอร์มในเกมนี้ โจชัว คิมมิชยืนยันติดโควิด โจชัว คิมมิช กองกลางตัวเก่งของทีมบาเยิร์น มิวนิค มีผลตรวจเชื้อโควิด-19 เป็นบวก ดาวเตะวัย 26 ปี เป็นหนึ่งนักเตะของเสือใต้ที่ยังไม่ยอมรับการฉีดวัคซีนจนสโมสรขู่ว่าจะมีผลการลงโทษปรับเงินและไม่ส่งลงสนาม จนกระทั่งล่าสุดบาเยิร์นยืนยันแล้วว่าโจชัว คิมมิชติดเชื้อโควิด-19 และกำลังเข้ารับการกักตัวหลังจากถูกตรวจพบว่าติดเชื้อ โดยก่อนหน้านี้โจชัว คิมมิชออกมายืนยันว่าตัวเองไม่ใช่พวกต่อต้านการฉีดวัคซีนโควิด-19 แต่เขาตัดสินใจไม่ฉีดเพราะคิดว่ายังไม่ได้รับผลการศึกษามากพอ
หากผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเข้ามาเยอะๆนะครับ